เบลล่าราณีนางเอกเรตติ้งดีของทางช่อง 3 ถ้าพูดถึงนางเอกช่อง 3 ที่ละคร on air เมื่อไหร่เรตติ้งดีทุกเรื่องก็ต้องยกให้เธอคนนี้เลยเบลล่าราณี ซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็มีชื่อเสียงที่โด่งดัง และเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน วันนี้ทางช่องของเราก็เลยจะพาไปส่องผลงานของเบลล่าที่กำลังถ่ายทำและเตรียมจะให้เราได้รับชมกันภายในปีหน้า ปีนี้ก็คงจะไม่ทันหรอก แต่ตอนนี้ที่กำลัง on air อยู่ ที่กำลังได้รับความนิยม ก็คือเรื่องร้อยเล่ห์มารยา ที่ออกอากาศอยู่ทุกคืนวันจันทร์และวันอังคาร ที่ได้กลับมาประกบคู่กับโป๊ปธนวัฒน์อีกครั้ง ซึ่งก็แน่นอนละครของเธอ on air เมื่อไหร่ ก็กวาดเรตติ้งทุกที และเรื่องนี้ก็เช่นกัน ซึ่งเรตติ้งของละครเรื่องนี้ก็ขึ้นทุกตอนเลย กว่าจะถึงตอนจบ เราว่าก็คงพุ่งไปได้อีกไกล ทำไมเราถึงพูดว่าเบลล่าราณีเป็นนางเอกที่เรตติ้งดีของทางช่อง 3 ก็เพราะว่าละครของเธอครองแชมป์อันดับหนึ่งที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของทางช่อง 3 มาแล้วถึง 3 ปีซ้อน แล้วมารอลุ้นกันว่าปีนี้ร้อยเล่ห์มารยาจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งผลงานละครของเธอที่ออกอากาศในปีพ.ศ. 2560 ก็คือเรื่องเพลิงบุญ สามารถทำเรตติ้งตอนจบไปได้ 8.9 เป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดของช่อง 3 ในปีนั้น ก็ถัดกันมาที่ปีต่อมาสำหรับปี 2561 ก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาส ละครเรื่องนี้สร้างปรากฏการณ์ฮอตฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งไม่มีใครไม่รู้จัก และละครเรื่องนี้ก็ยังสามารถทำเรตติ้งพุ่งทะลุถึง 2 หลัก สูงถึง 18 กันเลยทีเดียว ซึ่งในยุคนี้มันก็เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะ แต่ละครเรื่องนี้กลับทำได้ ส่วนปีที่แล้วละครของเธอก็คือเรื่องกงกรรม สามารถทำเรตติ้งตอนจบไปได้ถึง 11.1 สูงเป็นอันดับหนึ่งของทางช่อง 3 และสูงเป็นอันดับ 3 ของปี ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าละครของเธอ on air เมื่อไหร่ ทางช่องคู่แข่งก็ต้องคิดหนักเลยแหละ ว่าจะส่งละครเรื่องไหนมาชนดี เพราะละครของเธอก็มาพร้อมกระแสและเรตติ้งเช่นกัน ก็ไปดูผลงานที่เธอกำลังถ่ายทำอยู่ มีอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องให้รักพิพากษา เรื่องนี้เธอก็มาขึ้นแท่นเป็นเจ๊ดัน พระเอกน้องใหม่ก็คือพีคกองทัพ และเราเชื่อว่าถ้าละครเรื่องนี้ on air เมื่อไหร่ ก็คงจะมาโกยกระแสความนิยมและเรตติ้งตามเคย และเรื่องนี้ก็คงจะเป็นอีกเรื่องที่ทำให้พระเอกน้องใหม่ของเราพีคกองทัพได้แจ้งเกิดแน่นอน เพราะได้ประกบกับนางเอกตัวแม่ของช่องขนาดนี้ และผลงานของเบลล่าที่คาดว่าน่าจะได้เปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้ก็คือเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งก็เป็นละครภาคต่อของละครสุดฮิตเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวบุพเพสันนิวาสภาค 2 ในฉบับภาพยนตร์นะคะ แต่พรหมลิขิตเนี่ยเป็นภาค 2 ในฉบับละครโทรทัศน์ ถ้ามีการ fitting หรือเปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่ เราจะมาอัปเดตอีกที และคลิปนี้ก็คือการเปิดผลงานของนางเอกสาวมากความสามารถที่เรียกเรตติ้งให้กับทางช่องได้เป็นอย่างดี ก็คือเบลล่าราณี ส่วน EP หน้าทางช่องของเราจะพาไปส่องผลงานของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดผลงานนักแสดงที่คุณชื่นชอบ